ฝนตก มื้อฝนตก สิพามาเบิ่งพวกนก พากันลี้ฝนนอนอยู่เนาะ พวกนี้จะบ่บินไกล พวกนี้ บางเทื่อเกือบจะบ่บินซ้ำ <laughs> ฝนตกเกือนอกบ่ได้ ก็เลยเอาเข้าไปวางให้เพิ่นกินอยู่ใน เพิ่นเฮ็ดสระ มีไก่มาปักแจมนำ พวกนี้เขาจะเลี้ยงปล่อยเลย จะบ่ได้ขังคือคนอื่นเลี้ยง มันก็จะบ่บินไปไส มันก็อยู่แต่หลังคาเฮือนนี่แหละ บินไปเฮือนข้างๆ แหน่หน่อยหนึ่ง แล้วก็บินกลับไปกลับมา แล้วก็หลิ้นอยู่เดิ่น ตากแดดตากฝน เนาะ ทีมงานหนึ่ง ตากฝนเทิงหลังคา พุ้นกะท่งนาเขาเจ้ากำลังสิสุก แต่ว่ามันจะบ่ไปกินพวกนี้ มันจะบ่ไปเลาะกินเอง ถ้าเฮาเอามาเกือมันจะกิน ให้มันไปบินไปกินอยู่ท่งพุ้นมันบ่ไป บ่คืออันสายพันธุ์ตัวน้อยหั่น ไกลๆ นี่เนาะ มันเห็นอยู่แต่มันบ่ไปกิน <laughs>